ของแท้มันหายไปไหนของแท้บางส่วนมันก็หลุดก็หล่นไปอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่สติปัญญาทีนี้หรือคุณงามความดี คงคงทนไหมคงเส้นคงวาไหมเรามาดูตรงนี้ดีกว่า เอามาแข่งกันนะแข่งกันทำดีไม่ผิดหรอกหลวงพ่อว่าแข่งกันคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีไม่ผิดหรอกไม่ผิดไม่ผิด ไม่มีศาสนา องค์ไหนแล้วก็ไม่มีไม่มีบัณฑิตนักปราชญ์ที่ไหนเลย จะไม่ยกย่องคนทำดีคนคิดดีคนพูดดี เขาต้องยกย่องนะยกเว้นคนพาลเท่านั้นใช่ไหมแต่มันมีคนพาลโจรผู้ร้ายมีบัณฑิตมีนักปราชญ์ มีครูมีอาจารย์มีพ่อมีลูกมีพ่อมีแม่อะไร มันของคู่กันอย่างนี้เป็นต้น มีลูกศิษย์ก็มีอาจารย์ นะแต่อาจารย์ในทางที่นั้นโอ้โห บางทีเราก็นอกเรื่องเลยนะ นอกเรื่องเลย หลวงพ่อถึงว่าคำว่านอกเรื่องคือหมายถึงว่า สอนไม่ได้ตรงกับคำสอนเลยนี่ ไม่ได้บิดเบือนคำสอนนี้เป็นต้น เหมือนกับหลวงพ่อว่า เครื่องแบบ เครื่องแบบที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ ทุกองค์กรทุกหน่วยงาน มันลามไปถึงเป็นเครื่องแบบนักบวชนะเครื่องแบบนักบวช มันห่มไป ห่มไป มันถึงได้ตั้งกฎขึ้นมาเพราะเพราะคนแหกกฎใช่ไหมล่ะ ไปบิณฑบาตต่างถิ่นอะไรสักนะไปบิณฑบาต อ่า อ่าไปบิณฑบาต หาเงินหาทองเสร็จแล้วก็ มีบ่อยด้วยซ้ำไปนะ เอาจีวรไว้ทิ้งไว้ห้องพัก อ่า เลี้ยง เลี้ยงกันทีนี้เลี้ยงโดยอะไร ไปขอมาได้ไปบิณฑบาตมาก็พระปลอมไง พระปลอม หลวงพ่อเล่าคติให้ฟังนะ หลวงปู่ดุลฟังแล้วน่าได้ในแง่คิดนะหลวงปู่ดุลนะบอกทำไมต้องมีของเทียมอ่ะ อ่า ลูกเอ้ย หลานเอ้ย เหรียญหลวงปู่แหวนผมได้มาเขาบอก ไม่ใช่ของจริงนะหลวงปู่ไม่ใช่ของจริง ทำไมรุ่นหลวงปู่แหวนนะทำไมต้องมีของปลอมด้วย หลวงปู่ดุลนั้นว่า ได้แง่คิดนะ แง่คิดมากๆเลย ทำไมต้องมีของของของเทียมทำไมต้องมีของปลอม ลูกเอ้ยหลานเนี่ยทำไมหลานโง่หรือเปล่า หลานโง่บ่เพิ่นมา กะมันมีของดี ของแท้ ของมีชื่อเสียงเพิ่นว่า เขาก็เทียมกับของที่มีชื่อเสียงนั่นแหละเพิ่นว่า กันมีชื่อเสียงเออของเทียมมันตามมาเพิ่นว่า กันไปเทียมกับของบ่มีชื่อเสียงมันจะจำได้ออกบ่เพิ่นว่า มันสิมีคุณค่าบ่เพิ่นว่า